ฝนกำลังตกเลยนะท่าสุดท้ายนะครับผมเป็นท่าไหล่ข้างนะครับ ก็จะเป็น machine เลย ก็อย่างที่บอกนะครับผม ที่ไหนมี machine เล่น machine เพราะมันออกแรงเดียวนะครับผม ไปดูกันว่าเล่นน้ำหนักเท่าไหร่ ก็อันนี้เป็นเซตที่5นะ ผมจะเล่นอยู่แค่ 78 โลพอนะพี่ๆเดี๋ยวไม่ถึง 15 ครั้งนะ เพราะว่าไหล่หลังมันต้องใช้จำนวนนิดนึงนะ ไปเริ่มมาเลยดีกว่าครับ เอาเลยครับผม โอ้โห โคตรแสบนะครับผมนะฮะ ไฟก็จะ ดับนะครับฝนก็ตกนะพี่ๆ นี่นะครับผมไหล่ข้าง 78 โล 5 เซตนะไปก่อนนะพี่ๆนะ